สวัสดีทุกคนนะผมบิวเกมเมอร์ทีวีวันนี้มาอยู่กับเกม อะไรไม่รู้ครับ ถ้าใครเคยเล่นก็บอกคอมเมนต์มาใต้คลิปบิวเกมเมอร์ด้วยครับ ผมจะเรียกชื่อเกมว่ารวมพลอนิเมะแล้วกันนะครับ มาลองดูกัน ว่าจะเป็นยังไง นี่ครับมีไซตามะ มีเบจิต้า มีบีดแอคแท็กออนไททัน มีซาสึเกะ เอส งูงูกุลเวรี่เทลนัสึก็มีครับอะไรกิทามะยังมีนะครับ นั่นผมจะเอาจอมผมจะเอายูกิยังมีนะครับนี่ยูกิลูฟี่ครับลูฟี่ลูฟี่ ผมจะไม่พูดไม่น้อย ผมจะไม่เปิดกล้องนะอันนี้ Sword Art Online นี่ผมจะเอาซึนะมาตีกับ อ๋อก็ความเข้าใจเย็นนะ ซึนะนะครับ อันนี้ซึนะนะครับ ซึนะตีกับ ปะทะคาเนกิโตเกียวกูล คาเนกินั้น ปอบโตเกียวครับ ตีกับปอบ ปอบโตเกียว มัน ใครเชียร์คนไหนใครเชียร์ตัวละครไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิป ใครจะเชียร์คนไหน ใครจะเชียร์คนไหน นี่เล่น อุ้ยใครจะเชียร์โตกู ใต้คลิป รับ รับไปเลยฮะใคร ใครที่เชียร์ตัวละครไหนเหลือยี่สิบ วอลนะครับ แจกยี่สิบวอลแล้วกัน ใครจะชนะใครจะตีกับ ซึนะคุ ค่ะแช่แข็งก่อนแต่ก็ใช้ไฟ เบอร์เนอร์นั่นแหละ โอ้โห ท่านี้ ใครจะสู้กับคนไหนคน คอมเมนต์มาด้วยครับ นี่ชนะ